หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ Chicken Rib Orange จาก ซี พี นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงจ้อนทั้งหลาย วันนี้ลุงจ้อนมีไก่มานำเสนอ วันนี้เราจะมาทอดไก่กันนะครับ Chicken Rib Orange ฝากติดตามผลงานได้เลย ครับ หลังจากเราแกะไก่ออกจากถุงแล้วนะครับ หน้าตาไก่ก็จะประมาณนี้นะครับ ลุงจ้อนก็จะเอามาทอด อยากรู้ว่าการทอดไก่ที่อร่อยเป็นยังไง <laughs> นี่ก็ขำๆนะครับ ในส่วนของไก่นี้ก็เป็นไก่ริบออรีนของ ซี พี นะครับ ลุงจ้อนไปซื้อมาจาก ซี พี Market นะครับ ก็จะมารีวิวการทอดให้ดูนะครับ ก็ติดตามชมกันได้เลย ครับผมเราก็มาตั้งกระทะทอดกันเลย น้ำมันก็ต้องมีแหละครับในการทอดนะครับ ทอดไก่ให้นุ่มให้อร่อย ต้องทอดยังไง <laughs> นี่เราก็เตรียมเตาตั้งกระทะนะครับ เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนิดนึงนะครับ ทำการเอาไก่ลงทอดได้เลย นี่ก็เป็นเมนูสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านที่ไม่มีเวลาทำนะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้งที่ ซี พี Market แล้วก็ซื้อวัตถุดิบที่เขามีแช่ฟิตไว้หรืออะไรไว้ในตู้เย็น แล้วก็มาเก็บไว้ที่บ้าน แล้วก็วันไหนเราอยากทาน เราก็เอาออกมาละลายน้ำแข็ง สามารถที่จะเอามาทอดทำทานที่บ้านได้แบบง่ายๆ หรือบางอย่างบางตัวก็อาจจะแค่เข้าฟิต เออเฮ้ยไม่ใช่เข้าไมโครเวฟโทษทีครับ บางอย่างก็เข้าไมโครเวฟก็สามารถทานได้นะครับอ๋อน้ำมันร้อนแล้ว ว้าว แม่แค่ลงกระทะหน้าตาก็น่าทานแล้วนะครับ ว้าว ลงกระทะไม่ถึงนาทีความหอมก็ มาแล้ว เนี่ยนะ แล้วปรับไฟหน่อยนะมาเดี๋ยวไหม้ อ่าใช้ไฟเบาหน่อยนะครับเดี๋ยวไหม้โอ้ อ๋อ สวยงามสวยงาม ว้าว อืม สีผิวน่าทานจริงๆเลยนะ ยังไงครับ ต้องไฟเบาๆนะครับไฟแรงไม่ได้เดี๋ยวไหม้ <laughs> อืม โอ้โหยังไงครับ หน้าตาน่าทานมากเลยโอ้เห็นไหมแค่รอบเดียว มันก็เป็นอาหารง่ายๆนะครับสำหรับ ใครที่ไม่มีเวลาว่างมากพอที่จะต้องไปเดินตลาดซื้อกับข้าวมาทำเอง ทีนี้เราก็มีเวลาไปช้อปปิ้งแล้วก็ซื้อแบบ แช่แข็งมาเก็บไว้ในตู้เย็นที่บ้าน นึกอยากทานเมื่อไหร่ก็ออกมาทอดทานได้เลย อืมนะ ลุงจ้อนก็ใช้ไฟเบาๆ เนื้อนิ่มนะเนี่ยเนื้อนิ่มเขาหมักมาอย่างดีแล้วแหละครับ เราไม่ต้องมาหมักเพิ่มเลย แค่ทอดให้สุกแล้วก็สามารถทานได้เลย ลุงจ้อนว่าก็รสชาติอร่อยอยู่นะครับก็ลุงจ้อนทานไปก่อนแล้วล่ะค่อยมารีวิวแล้วก็มาทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกัน ใครไม่มีเวลาว่างที่จะไปจ่ายตลาดหรือว่าซื้อไก่สดมาหมักเองก็ ลองดูนะครับ ลองใช้วิธีแบบลุงจ้อนดูนะครับ อืม นี่ก็ได้แล้วนะเนี่ย จอนว่าสุกแล้วล่ะ ใช้เวลาไม่นานครับใช้เวลาไม่นาน นะเนื้อได้แล้วเนี่ยเห็นไหมสองข้างแล้ว ก็โอเคแล้วอ่า ผมจ้องขอปิดเตาก่อนแล้วกัน นะเดี๋ยวปล่อยสักนิดนึง โอเคเดี๋ยวลุงจ้อนใส่จานให้ดูจัดการให้สวยๆให้ดูนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้าง เอฟ ซี ไก่ทอด จากครัวลุงจ้อน หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ Chicken Rib Orange จาก ซี พี นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงจ้อนในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับขอให้ทุกท่านทานข้าวด้วยความอร่อยๆนะครับ